สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้มาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆนะคะ เจอเจอกันเหมือนเดิมนะ เดี๋ยววันนี้นะคะแหม่มจะมาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆในหัวข้อ ความโชคดีใดนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิต เนาะถือว่าเป็นการรับพลังงานดีๆนะคะ ไปในแบบแหม่มน่าจะลงคลิปตอนเช้าอะนะคะ ก็เป็นการรับพลังงานดีๆไปแล้วกันเนาะแต่ก็ยังเป็นพลังงานโดยรวมอยู่เนาะก็เราก็ฟังแบบให้รู้สึกสบายใจนะคะแหม่มเชื่อว่าถ้าเกิดเรารับสิ่งดีๆอะค่ะ อ่า มันก็จะฝังอยู่ในจิตใจเราเนาะโอเคค่ะ เราก็จะมีพลังแห่งความสุขนะ เดี๋ยวมาดูตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอเจอคลิปนี้กันก่อนค่ะ ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ช่วยกด subscribe ติดตามช่องแม่หมอแหม่มให้ด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอเค อ่ะ มาดูกันสามไม้เท้า อืม เด็กถือไม้เท้า โอเค อ่า เจ็ดถ้วย The World ค่ะ แล้วก็เก้าดาบ อ่า โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สามไม้เท้าคือการรอคอยนะ การรอคอยหรือการวางแผน การขับเคลื่อน การเดินทาง การแบบเหมือนกับว่า เตรียมพร้อมอะค่ะ อย่างเช่นว่าหากมีการเดินทางไกลอะไรเงี้ย หรือว่าเดินทางไปติดต่อประสานงาน ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความสามารถอะไรเงี้ย ก็มีการวางแผนที่แบบว่าเตรียมการนะคะ หรือ ก็เป็นไปได้นะคะในบางกรณีเนาะ อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้น กับงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ มี อ่า มีจ็อบ มีงานพิเศษ หรือว่ามีการร่วมหุ้นร่วมทุน กับใครเข้ามาอย่างเงี้ย อืม หรือจะบุกจะลุยเองก็ได้นะ มองไปในเรื่องของการเรียนการศึกษาได้ด้วยนะคะ อาจจะมีการวางแผนเรื่องการไปเรียนต่อ หรือว่าการไป อ่า ทั้งเรียนในระบบอะค่ะ แล้วก็เรียน แบบประมาณว่าพัฒนาตัวเอง หรือว่าเป็นคอร์สสั้นๆ อะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะ ก็ เอ่อ มี มีแรงสนับสนุนดี มีคนสนับสนุนส่งเสริม หรือว่ามีโอกาสอะค่ะที่จะ ไปได้ ไปได้อยู่ในที่ที่มีกัลยาณมิตรเนาะ ทีนี้ไพ่ของเจ็ดถ้วยนะ เจ็ดถ้วยคือ อ่ะถ้าเกิดว่า อ่ะอย่างกรณีนะคะ กรณีเพื่อนๆจะต้องการลาออกจากงาน เปลี่ยนงานใหม่ โยกย้ายงานใหม่อะไรประมาณอย่างนี้ ก็ต้องคิดพิจารณาให้ดี คือที่ใหม่เป็นอย่างไรต้องตรวจสอบให้ดี แล้วก็ต้องบอกนะว่า หากเป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งลาออกจากที่เก่าโดยที่ยังไม่ได้งานใหม่นะเพื่อนๆนะ ให้ วางแผนได้ เตรียมงานได้ ดูทิศทางได้อย่างเงี้ยนะคะ อืม เพื่อนๆมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ ต่างแดน ต่างถิ่น ต่างที่ ต่างจังหวัด อย่างเงี้ยได้นะคะ ไม่ว่าจะไปเรื่องของการงานการเรียนต่อ เนาะ มันอาจจะมีความไม่สบายใจหรือว่า เอ่อ หรือจบความไม่สบายใจอะไรไปบางอย่าง เนาะ จบเรื่องราวอะไรบางอย่างไปที่เรารู้สึกว่ามันไม่ มันแบบ มันอาจจะเป็นการขวางกั้นให้ตัวเราอ่ะไม่ได้ก้าวเดินไปสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถึงวาระที่สิ้นสุดแล้ว จบแล้ว แต่เป็นการจบอย่างสวยงามด้วยนะ จบเพื่อเริ่มต้น อ่า เริ่มต้นกับสิ่งดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เรื่องของ การงาน อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่งดงามอะค่ะ ความทุกข์ความไม่สบายใจอย่างเงี้ย ตัวเลือกทางเลือก อะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่เข้ามานะคะ ตอนนี้คือมันมีการจบแล้ว แรกๆมันอาจจะมีเศร้านะเพื่อนๆนะ เศร้ากังวลไม่สบายใจทุกข์ใจ แต่ว่า สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันจะดีงามและงดงามกับตัวเรา มันจะทำให้เรามีพลังชีวิตที่ดี หากเพื่อนๆแบบว่า กลับมาเป็นโสด หรือเป็นโสดอยู่นะคะ ก็จะสามารถพึ่งพาตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ นะคะ ให้พลังชีวิตกับตัวเองได้ไปอยู่ในที่ที่มีความสุขนะคะ ไปอยู่ในที่ที่มีพลังงานที่ดี ไปอยู่ในที่ที่นำพามาสู่ความเติบโตก้าวหน้า อย่างนี้นะคะ เอ่อ พลังงานนะคะแบบ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาอาจที่ผ่านมาถ้ามองในเรื่องของสัมพันธ์ อาจจะมีการเป็นตัวเลือกทางเลือก หรือว่ามี การ แบบเราเป็นตัวจริงแต่เขา มีตัวเลือกทางเลือกอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายอะค่ะ เราจะหาทางออกในชีวิตได้ คือสุดท้ายแล้วเราจะกลับมารักตัวเองอะเพื่อนๆ เราจะเป็น The World อะค่ะ คือเราจะพัฒนาตัวเอง ทำอะไรต่อไปนี้นะคะ จะเป็นอิสระ นะคะ มีความสุขให้กับตัวเองเติมเต็มให้กับชีวิตตัวเองได้ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ความโชคดีที่เพื่อนๆจะได้รับคือเรื่องอะไรเห็นไหมการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ จบอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่มัน ขมุกขมัวไม่ชัดเจนคลุมเครือหรือความเจ็บปวดความไม่สบายใจความทุกข์ใจความไม่แน่ไม่นอนอะไรอย่างเงี้ยจบแล้วนะคะ จบลงเนาะ แต่ว่าเป็นการจบที่อย่างที่บอกนะจบดีอ่ะฮะจบดีนะ จบแบบเด็ดขาดชัดเจนใครที่แบบว่าทะเลาะเบาะแว้ง แบบ เอ่อมีปากเสียงกันมีรอยร้าวอย่างเงี้ยค่ะ มี ความเห็นแก่ตัวอัตตาตัวตนอย่างเงี้ยการจ้องทำร้ายการนินทาให้ร้าย พูดร้ายใส่ร้ายสื่อสารผิด อะไรเงี้ยทำให้ใครคนอื่นเข้าใจผิดอย่างเงี้ยค่ะมันจะกระจ่างชัดขึ้นแล้วเพื่อนๆคือตรงนั้นน่ะคนที่ไม่น่ารักอ่ะ จะเดินออกไปจากชีวิตเราหรือเราเดินออกจากเขามานะคะ มองรวมไปในเรื่องอื่นด้วยนะคะอย่างเช่นเรื่องของการวิวาทบาดหมางการทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะจบสิ้นคือเขาจะล่าถอยไป นะคะจบแล้วนะ เอ่อคนที่แบบเห็นแก่ตัวอย่างเงี้ยคนที่ถือตัวถือตนดื้อรั้นอัตตาเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็จะ ออกไปจากชีวิตเราและเราก็เตรียมรับ คนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตจริงๆพลังงาน ของการเป็นคู่กันขึ้นนะคะเพื่อนๆคือ The Emperor กับ The Empress เขาเป็นไพ่คู่นะคะเป็นไพ่คู่คือ มีแนวโน้มนะคะมีแนวโน้มว่าหากเพื่อนๆเป็นโสดอยู่จะได้พบเจอคนที่เป็นคู่กันเป็นคู่บุญกันด้วยค่ะเป็นคู่บุญเป็นคู่บารมีนะเป็นคู่ที่ส่งเสริมเกื้อหนุนกันนะมีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ นะคะมีทัศนคติที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันเข้าอกเข้าใจกันดี support กันได้ดีนะคะไม่ว่าจะเรื่องงานความมั่นคงในชีวิตนะเอ่อ เป็นคนที่แบบว่ามองตาเหมือนรู้ใจอะประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่า เป็นคนเดิมคนเก่าที่เราอยู่ในชีวิตของเขาและเราแบบว่าแค่มีปากเสียงกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน ตรงนั้นน่ะมันจะจบลงไอ้ความบาดหมางวิวาทบาดหมางอะไรอย่างเงี้ยค่ะความไม่เข้าใจความไม่ลงรอยอ่ะมันจะจบลงจะหันหน้าเข้ามาเข้าใจกันแล้ว นะคะเข้ามาสื่อสารกันเข้าใจกันมากขึ้นเนาะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เลวร้ายไม่ดีอะค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นแบบ ใครอื่นใดเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยก็จะถูกจบถูก อ่า ดีลีทออกไปจากชีวิตของเราแล้วนะคะ อืมมีความชัดเจนจากภาพที่มันขมุกขมัวจะมีความชัดเจนขึ้นจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นทีนี้นะคะไม่มีอะไรมาขวางกั้นแล้วเนาะการงานก็ขับเคลื่อนไปได้ชีวิตก็งดงามขึ้นแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะเพื่อนๆคนที่เป็นโสดมีโอกาสจะได้พบเจอนอกจากคนที่มีจริตเดียวกันแล้วอะค่ะมีศีลเสมอกันแล้วยังอาจจะเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่หนึ่งคือมีวุฒิภาวะหรือมีอายุ ค่อนข้างจะ เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะแล้วก็ มีการงานที่มั่นคง นะคะมี จิตใจดีมีความหนักแน่นมีความซื่อสัตย์ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้สำหรับเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงนะอาจจะไปเจอชาวต่างชาติต่างภาษาหรือเป็น พ่อม่ายได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นผู้ชายก็อาจจะได้พบเจอกับ ผู้หญิงที่มีความสง่างามงดงามจิตใจดีมีเมตตานะคะเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ที่ดูแลตัวเองได้เขาเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้อะค่ะแล้วก็มีพลังแห่งความรัก ค่อนข้างจะงดงามในตัวเขานะคะเขาเป็นคนที่โอบอ้อมอารีนะแต่อาจจะเป็นแบบว่า ถ้าเกิดวันนั้นก็อาจจะ มีอายุหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแต่อายุก็ใกล้เคียงกันนะมีอายุหน่อยคือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นแบบ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็ได้นะคะแต่เป็นคนที่มีความมั่นคงในจิตใจมีความแบบว่า ทั้ง พระเดชพระคุณน่ะในตัวเองอย่างนี้นะคะอาจจะ เอ่อ คือถ้าเกิดว่า ในกรณีที่ไม่ชัดเจนกันอยู่นะคะในกรณีของเพื่อนที่ไม่ชัดเจนกันอยู่ก็มีแนวโน้มที่จะชัดเจนกันมากขึ้นนะคะชัดเจนกันมากขึ้นแล้วก็ถ้าเรา คือเขาเรียกว่าถ้าเราเลือกในหนทางที่แบบว่า ไม่เข้าใจกันแล้วมีการแบบคุยกันอะคุยกันอย่างชัดเจนอะตรงไปตรงมาต้องการอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีสองกรณีนะสำหรับคนที่ไม่ชัดเจนเนาะก็คือหนึ่งคือจบเลย จบนะคะถ้ายังไม่ชัดเจนกันอยู่คือจบ เพื่อที่ว่าอนาคตของเราไปเจอเจอกับคนใหม่ นะคะเป็นคนที่มีพลังงานใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีการพูดคุยกันและมีการปรับมีการแก้ไข เพราะว่าเขาเองก็ ก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเราอย่างเงี้ยหรือว่าเรามองว่า เรา อืม หากเราจะจบเองเนี่ย อันนี้ก็อันนี้ก็ลาขาดกันเนาะก็ก็จบกันไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขายัง ไม่อยากจบ แล้วเราก็ยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ อันนี้คือต้องคุยต้องเคลียร์กันมีโอกาสชัดเจนและเป็นคู่คู่ตัวจริงกันได้นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูความโชคดี เออ แต่ถ้าเกิดมองเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการก้าวไปสู่ความเติบโต มีโอกาสเติบโตนะคะเพื่อนๆ มีโอกาสเติบโตสูงนะ ปัญหาที่เคยมีเรื่องวิวาทบาดหมางกัน นอกจากคนนั้นอาจจะออกไปจากชีวิตเราก็อาจจะมีเรื่องของการแบบว่า เอ่อ เขา ติดต่อสื่อสารมาเพื่อจะเคลียร์ก็ได้นะคะ อืม อ่ะ มาดูความโชคดี ต่อนะ เนี่ยการงานก็มีโอกาสก้าวหน้าเติบโตไพ่สามไม้เท้ามาดูที่สองไม้เท้าด้วยอะค่ะ คือไพ่ของ ไม้เท้าขึ้นเยอะมากนะคะ ก็คือธาตุไฟด้วยเนาะเมษสิงห์ธนูนะคะ ขึ้นเยอะมันมีเรื่องของการวางแผนอะการเดินทางหรือการออกไปเติบโต อย่างเงี้ยในโลกโซเชียลออนไลน์ได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถจะขับเคลื่อนได้นะ ถ้าเป็นการมองการงานในเรื่องของโซเชียลออนไลน์ ก็สามารถจะเริ่มต้นทำได้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่น่าที่น่าลงทุนค่ะ แต่ไม่ต้องลงทุนในเรื่องของการใช้เงิน แต่เป็นการลงทุนในเรื่องของการใช้ความสามารถ นะคะ อันนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดี หรือว่า การทำอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในความสามารถ อยู่ใน ประสบการณ์อย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสเติบโตไปได้ในทิศทางดีเนี่ย เดอะสตาร์ยังมาย้ำด้วยค่ะว่าโซเชียลเนี่ยมีโอกาสพุ่งรุ่งนะคะ คือเป็นไปในทิศทางที่ดี ยิ่งถ้าเกิดว่า อ่าและไพ่ของเดอะสตาร์เป็นไพ่ของความหวัง ถ้าหวังอะไรคาดหวังอะไรไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง ไม่ว่าจะในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเรียน นะคะ หรือในเรื่องของแบบ การต้องการการ support ที่ดีอย่างเงี้ยเนาะ ก็มีโอกาสนะคะ อ่า The Hierophant คือไพ่ของพระสังฆราช แล้วก็ Wheel of Fortune ค่ะ การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีจะบังเกิดขึ้นนะคะ จะ ได้รับการเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่อย่างที่บอกเลยค่ะ คาดหวังไว้ ตั้งใจไว้ ขอพรไว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีโอกาสได้รับแล้วนะคะ มีโอกาสได้รับ มีโอกาสจะได้สมความปรารถนา เนาะ คือไพ่ของพระสังฆราชก็จะมองในเรื่องของอ่ะเพื่อนๆอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพนับถือนะคะ บูชาอยู่ หรือว่าถ้ามองอีกในหนึ่งนะคะ ก็เป็นไพ่บอกกล่าวถึงเรื่องของตัวเพื่อนๆเองอาจจะเป็นคนที่ ชอบอยู่ในสายบุญสายกุศลสายคุณงามความดีนะคะ มีจิตใจฝักใฝ่ในเรื่องของธรรมในเรื่องของหลักศาสนา อันนี้ก็ถือว่าบุญกุศลนะคะจะหนุนนำนำพาให้เพื่อนๆแบบชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะ นะแล้วก็ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เคยคลุมเครือไม่ชัดเจน แบบมันจะสิ้นสุดลงแล้วจบลงแล้วแล้วรับโอกาสดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามองอีกมุมหนึ่งนะก็อาจจะบอกไพ่อาจจะบอกกล่าวกับเพื่อนๆเรื่องการสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดีเพราะว่า บางทีอาจจะมีห่างๆไปบ้างอย่างเงี้ยนะคะไพ่มาบอกว่าให้ทำนะคะซึ่งการสร้างบุญสร้างกุศลทำได้ในทุกรูปแบบที่เพื่อนๆเห็นว่าเหมาะควร นะคะ กับเพื่อนๆเองที่ไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะไม่ เบียดเบียนตัวเองอย่างเงี้ยก็ทำได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าตามที่มองเห็นในหน้าไพ่ถ้าหากจะเป็นการแนะนำนะคะก็ทำบุญเกี่ยวกับ สถานสงเคราะห์อย่างเงี้ยค่ะผู้ที่ยากไร้นะ เขาเรียกว่า มูลนิธิไหมคะที่เกี่ยวกับคนตาบอดอย่างเงี้ยผู้พิการทางสายตาค่ะก็ได้นะคะหรือว่าบ้านพักคนชราเนาะทำบุญเกี่ยวกับผ้าขาวห่อศพโลงศพศพไม่มีญาติโลงศพอะไรแบบนี้ค่ะเกี่ยวกับชีวิตนะคะแล้วก็ไถ่ชีวิตโคกระบือหรือว่าสัตว์ต่างๆให้อาหารสัตว์อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ทำบุญอยู่ในเรื่องของการทำสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาหรือว่าตามหลักศาสนาของเพื่อนๆอันนี้สามารถทำได้เลยจะหนุนนำชีวิตนะคะให้ดีขึ้นนะ แล้วก็ อืม บางทีไม่มีเวลาเดินทางออกไปทำบุญหรือว่าสร้างทานอย่างเงี้ยทำอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะจริงๆแผ่เมตตา นั่งสมาธิแผ่เมตตาก็ถือเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ค่ะเพื่อนๆทำสักวันละแบบนาทีสองนาทีค่อยๆขยับไปเนาะก็ถือว่าเป็นการแบบว่าเคลียร์ใจเราด้วยอะค่ะเคลียร์ความคิดนะมาอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยก็ก็ถือว่าเป็นการวางนะปล่อยวางอะไรบางอย่างได้ก็ส่งเสริมนะคะในเรื่องของพลังงานที่ดีขึ้นเพื่อนๆนะคะเกี่ยวข้องได้กับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนธาตุลมเมถุนตุลกุม นะแล้วก็ เอ่อมีพลังงานของ วันเสาร์ นะคะ ราศี ราศีพิจิกนะคะ ราศีเมษ อ่าวันราศีเมษแล้วก็ วันศุกร์ได้ด้วยนะคะ ราศีกุม แล้วก็วันพฤหัสได้ด้วย นะคะ แล้วก็ราศีพฤษภ นะคะได้ด้วยเนาะก็จะ แต่ถ้าเกิดพลังงานตรงไม่ตรงไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าถ้ามารับฟังคลิปนะคะ ก็เป็นการรับพลังงานดีๆไปเลยเนาะคือคลิปนี้ขอมอบให้กับ ทุกท่านนะที่ต้องการแบบ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้าไปในชีวิตเนาะรับพลังงานดีๆนะคะ ก็โอเคค่ะ อ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆมาจนจบคลิปแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแม่หมอแหม่มด้วยถือว่าเป็นการ support แหม่มนะคะ ให้แหม่มได้มานั่งอ่านไพ่มอบพลังงานให้กับเพื่อนๆ เป็นพลังงานที่ดีๆไปนานๆนะคะ ขอให้เราเป็นเพื่อนกันไปยาวๆนานๆเลยนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังนะแหม่มอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้หลงลืมไปนะเพื่อนๆ ถ้าหลงลืมไปเพื่อนๆแบบอย่าว่ากันนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีแบบผ่านตาไปนะคะ แต่ว่าขอบคุณเพื่อนๆทุกทุกทุกท่านเลยค่ะ ที่คอมเมนต์มาที่กดไลค์กดแชร์ให้กับแหม่มเนาะแล้วก็กดติดตามให้กับแหม่มด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ